วิทยาการคำนวณ เรื่องการออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูติ๋วแล้วนะคะ ในคราวที่แล้วเราได้ฝึกการใช้ทรัพยากรทางเทคโนโลยี ในการวิเคราะห์และเลือกแนวทางในการแก้ปัญหากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคาบเรียนนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการออกแบบแนวทางการแก้ปัญหากันค่ะ สำหรับคาบเรียนนี้นักเรียนจะได้ฝึกออกแบบชิ้นงานหรือวิธีการที่สอดคล้องกับแนวทางในการแก้ปัญหากันนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนครูมีคำถามค่ะ นักเรียนลองคิดดูนะคะ ว่าทำไมเราจะต้องมีการออกแบบด้วยคะ ครูจะให้เวลานะคะ ถ้าใครยังนึกไม่ออกไม่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวครูมีภาพให้ดูค่ะ
นักเรียนเห็นในภาพใช่ไหมคะ ในภาพเป็นการสร้างสะพานจากทั้งสองฝั่งเพื่อที่จะมาประกบกัน แต่เมื่อเวลาที่สะพานจะมาประกบกันแล้ว ไม่สามารถมาประกบกันได้พอดี นักเรียนเห็นในรูปใช่ไหมคะ ที่มันเหลื่อมๆกันอยู่ นักเรียนคิดว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะ นั่นแหละค่ะ เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีการออกแบบการสร้างสะพานมาก่อน ต่างคนต่างทำไม่ได้มีการวางแผนร่วมกัน ก็เลยสุดท้ายแล้วเนี่ย สะพานที่สร้างก็ใช้งานไม่ได้จริง แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือสะพานที่ใช้ไม่ได้จริงก็ต้องมีการรื้อและก็สร้างใหม่นะคะ ทำให้เสียทรัพยากรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นแรงงานคน เป็นอะไรต่างๆมากมายเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีการออกแบบก่อนที่จะเริ่มการสร้างชิ้นงานนะคะ
ไปคำถามต่อไปกันเลยนะคะ ในการที่นักเรียนจะออกแบบสิ่งต่างๆ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา นักเรียนจะต้องคำนึงถึงอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองคิดดูนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นึกกันออกไหมเอ่ย ถ้ายังนึกไม่ออกคุณครูมีภาพให้ดูค่ะ สมมุติว่าคุณครูจะออกแบบเก้าอี้ตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อใช้ในการนั่งทำงาน ถ้าครูต้องการที่จะออกแบบเก้าอี้ตัวนี้ นักเรียนคิดว่าครูจะต้องนึกถึงอะไรบ้างคะ อันแรกเลยก็คือ ลักษณะการใช้งานค่ะ ทำไมต้องนึกถึงลักษณะการใช้งาน ถ้านักเรียนลองนึกดูนะคะว่า เก้าอี้ก็จะมีหน้าตาและก็หน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป เก้าอี้ชายหาดก็แบบหนึ่ง เก้าอี้ทำงานก็แบบหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ เมื่อเราคำนึงถึงลักษณะการใช้งาน ก็จะทำให้เก้าอี้แต่ละตัวเนี่ยมีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อันที่สองเป็นอะไรอีกบ้างคะ อ่า ความสวยงามในการน่าใช้ อันนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เก้าอี้ที่เราออกแบบมานั้นเนี่ยน่าใช้ และจูงใจให้คนเนี่ยมาเลือกใช้ อ่า ต่อไปมีอะไรอีกบ้างคะ ต่อไปเป็นอะไรดีคะ ความปลอดภัยมีไหม อ่า แน่นอนว่าต้องเป็นความปลอดภัยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะนั่งเก้าอี้ตัวนั้น เก้าอี้ตัวนั้นจะต้องมีความแข็งแรง เมื่อเรานั่งลงไปแล้วจะต้องมีความปลอดภัย ไม่ใช่ว่าพอนั่งไปแล้วเก้าอี้พังอาจทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เมื่อกี้ครูพูดถึงเรื่องความปลอดภัยไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นความแข็งแรงของโครงสร้างนะคะ ถ้าเราจะออกแบบเก้าอี้ในการนั่งทำงานที่ต้องนั่งเป็นเวลานานนะคะ อ่า โครงสร้างเนี่ยก็จะมีความสำคัญ โครงสร้างก็ต้องมีความแข็งแรงทนทาน ให้เราเนี่ยนั่งทำงานได้เป็นเวลานานนะคะ และต้องมีความปลอดภัยกับตัวเราด้วยค่ะ ต่อไปเป็นความสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ เก้าอี้ทำงานที่เราใช้งานนะคะ เราก็ต้องออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยได้นั่งได้นานๆใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเรารู้สึกเมื่อย แสดงว่าเก้าอี้ตัวนี้ออกแบบมาไม่เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะคะ ต่อมาเป็นวัสดุที่ใช้และกระบวนการผลิตนะคะ วัสดุที่ใช้นี่ก็จะส่งผลกับโครงสร้างของเก้าอี้ของเราเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยค่ะ ก็คือราคาหรือว่าต้นทุนของกระบวนการผลิตเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ ไม่ควรมีราคาที่สูงเกินไป หรือว่าถ้าราคาต่ำเกินไป วัสดุที่ใช้ก็อาจจะไม่มีคุณภาพส่งผลต่อโครงสร้างของเก้าอี้ของเราอีกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีราคาที่สมเหตุสมผลคุ้มค่าต่อการลงทุนค่ะ และสุดท้ายต้องคำนึงถึงการบำรุงรักษาด้วยค่ะ ว่าเก้าอี้ที่เราใช้เนี่ยนะคะ สามารถ เอ่อ เมื่อพังขึ้นมาแล้วสามารถบำรุงรักษาเองได้ไหม หรือว่าถ้าพังขึ้นมาแล้วเราต้องทิ้งเลยนะคะ อันนี้เราก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ ในการออกแบบเก้าอี้มาใช้งานนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งที่เราพูดถึง สิ่งที่เราควรคำนึงถึงในการออกแบบ ก็คือหลักการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ เมื่อเราต้องการออกแบบสิ่งต่างๆนะคะ เราก็ควรจะนึกถึงหลักการต่างๆเหล่านี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่สิ่งที่ครูกล่าวมานะคะ อาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกหลายอย่างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ครูกล่าวมานี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยหลักๆที่ต้องใช้ในการออกแบบนะคะ แล้วเราจะออกแบบอย่างไรให้แตกต่างคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างค่ะว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราพบเห็นในท้องตลาดทั่วไปนะคะ เขามีการผสมผสานใช้ความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่เข้ามานะคะ เพื่อที่ให้ผลิตภัณฑ์นั้นน่ะมีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ และก็สร้างความแตกต่างทางการขายได้ด้วยนะคะ ทำให้คนซื้อเนี่ยยอมซื้อผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ อย่างในภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นแก้วกาแฟใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราออกแบบให้แก้วกาแฟสามารถทานได้ล่ะคะ อ่า ไม่เหมือนกับแก้วกาแฟทั่วไปที่พอทานเสร็จแล้วต้องทิ้งแก้วไปใช่ไหมคะ ถ้าเราออกแบบให้แก้วกาแฟนี้ทานได้เหมือนคุกกี้ ทีนี้เราก็เลยลองออกแบบแก้วกาแฟที่สามารถทานได้ แล้วก็สามารถใส่น้ำได้ด้วยนะคะ มาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นในภาพใช่ไหมคะ ทีนี้เป็นภาพของทุเรียนนะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างอยู่คือมีทุเรียนไร้หนามอยู่ด้วยใช่ไหมคะ อ่า เวลาเราทานทุเรียนหนามเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการปอกทุเรียนใช่ไหมคะ เขาก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราพัฒนาสายพันธุ์ทุเรียนให้ไม่มีหนามเกิดขึ้นมาล่ะ อ่า เราก็น่าจะปอกทุเรียนทานทุเรียนได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะ แล้วก็มีความแตกต่างจากสินค้าทั่วๆไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบที่เกิดจากปัญหาในการใช้ชีวิตของคนเรานะคะ ที่จะแก้ปัญหานั้นให้ดีขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูรูปถัดไปกันเลยค่ะ รูปนี้ก็จะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่จะใช้แตนเบียนในการกำจัดศัตรูพืชค่ะ มันกำจัดศัตรูพืชอย่างไร ก็คือเขาเนี่ยจะเลี้ยงแตนเบียน เลี้ยงกับตัวหนอน แล้วก็เพื่อที่จะให้แตนเบียนเนี่ยไปวางไข่ในตัวหนอน และพอไข่ของแตนเบียนฟักออกมานะคะ มันก็จะไปกัดกินภายในตัวหนอน ทำให้ตัวหนอนนั้นน่ะตายได้ ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการกำจัดศัตรูพืช โดยการใช้ธรรมชาติด้วยกันค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่านะคะ เวลาที่เราจะออกแบบอะไร เราจะได้ไอเดียมาจากไหนบ้าง ก็คือปัญหาจากการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ หรือว่าการจับนู่นนิดนี่หน่อยมาผสมกันเป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ออกมาค่ะ ทีนี้มาถึงการออกแบบแล้ว เราจะสามารถออกแบบเป็นในรูปแบบใดได้บ้าง เรามาดูอันแรกกันค่ะ อันนี้น่าจะง่ายที่สุดสำหรับนักเรียนนะคะ ก็คือจะออกแบบโดยการร่างภาพค่ะ อาจจะวาดภาพเป็นแบบสองมิติหรือว่าสามมิตินะคะ ก็จะทำให้เราเห็นรายละเอียดรูปร่างโครงสร้างขึ้นมาค่ะ จากรูปนักเรียนคิดว่าสองภาพนี้นะคะสองมิติกับสามมิตินักเรียนคิดว่ามีความแตกต่างอย่างไรบ้างคะสองมิตินะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสองมิติ นักเรียนก็อาจจะเห็นแค่สองด้านก็คืออาจจะเป็นด้านความกว้างกับความยาวนะคะ ส่วนสามมิติเราก็จะเห็นรายละเอียดมากกว่านะคะ ก็คืออาจจะเพิ่มความสูงเข้ามาความหนานะคะ ของรูปร่างเราก็จะเห็นโครงสร้างมากกว่าค่ะ รูปแบบต่อไปค่ะ เป็นการเขียนแผนภาพนะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าการเขียนแผนภาพแตกต่างจากการร่างภาพเมื่อสักครู่นี้อย่างไร การเขียนแผนภาพนะคะจะเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนพร้อมกับคำอธิบายสั้นๆเป็นข้อความนะคะ ในการทำงานอยู่ในรูปภาพด้วย ยกตัวอย่างเช่นแผนภาพที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นแผนภาพวิธีการทำนาเกลือนั่นเองค่ะ อันต่อไปนะคะ รูปแบบที่นักเรียนสามารถออกแบบได้ก็จะเป็นการเขียนผังงานค่ะ การเขียนแผนงานคืออะไร การเขียนแผนงานก็คือการเขียนแสดงลำดับขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆ อย่างตัวอย่างในภาพนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หรือว่าลูกศรนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นนะคะ สี่เหลี่ยมที่มีมุมเป็นมนๆโค้งๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดค่ะ ต่อมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มุมเป็นเหลี่ยมนะคะ ก็คือจะแสดงการดำเนินการนะคะ ในแต่ละขั้นตอน ต่อมาเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะแทนการตัดสินใจค่ะ เป็นการตัดสินใจอย่างไร นักเรียนสังเกตในภาพนะคะ ในภาพเป็น ผังงาน วิธีการเดินทางไปโรงเรียน นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า มีอยู่สองทางเลือกนะคะ ที่จะต้องให้เราตัดสินใจ ถ้านักเรียนเลือกทางเลือกแรกก็คือขึ้นรถประจำทางนะคะ ก็คือถ้านักเรียนปฏิบัติตามนั้นได้โดยไม่มีปัญหาอะไร นักเรียนก็จะเข้าโรงเรียนได้อย่างปกติ แต่ว่าถ้ามีอุปสรรคทำให้เราไม่สามารถไปทางนี้ได้ เช่น อาจจะเกิดรถติด เราก็จะต้องมีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการตัดสินใจที่จะไปและเราจะไปอย่างไรดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของผังงานนะคะ ที่แสดงลำดับขั้นตอนในการดำเนินงานเพื่อการตัดสินใจของผังงานนั้นๆด้วยนะคะ ที่คุณครูกล่าวมาทั้งสามรูปแบบนะคะ นักเรียนก็เห็นแล้วว่านักเรียนสามารถออกแบบในรูปแบบใดได้บ้าง แล้วสรุปแล้วรูปแบบไหนล่ะคะที่ดีที่สุด นักเรียนคิดว่ารูปแบบไหนคะ การที่จะเลือกออกแบบรูปแบบให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร่างภาพ การเขียนผังงาน หรือการเขียนแผนภาพนะคะ เราต้องนึกถึงจุดประสงค์ของการทำงานนั้นๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าต้องการทำงานเป็นลำดับขั้นตอน แผนภาพน่าจะเหมาะสมที่สุด แต่ถ้าเป็นการสร้างชิ้นงานนะคะ ตัวหนึ่งขึ้นมา ก็คือต้องการที่จะเห็นรายละเอียดนะคะ ทั้งกว้างทั้งยาวทั้งสูงนะคะ ของรูปร่างโครงสร้างชิ้นงาน การร่างภาพก็จะค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าเราต้องการแสดงลำดับขั้นตอนนะคะ จากเริ่มต้นจนถึงผลลัพธ์สุดท้าย มีการตัดสินใจ มีการเผื่อ ทางเลือกนะคะ เราก็ ควรจะออกแบบเป็นผังงานน่าจะเหมาะสมที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะออกแบบในรูปแบบใดเนี่ย เราต้องคำนึงถึงจุดประสงค์นั้นเป็นสำคัญนะคะ ไม่มีรูปแบบใดที่ดีที่สุด มีแต่รูปแบบใดที่เหมาะสมที่สุดค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ทั้งหมดนี้ก็เป็นรูปแบบของการออกแบบนะคะ ที่ครูได้นำมาเล่าให้นักเรียนฟัง และได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ จากคำถามแรกค่ะนักเรียนที่ครูถามว่าทำไมเราจะต้องมีการออกแบบด้วย พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย นักเรียนพอจะได้คำตอบหรือยังคะ ว่าเราจะต้องมีการออกแบบไปทำไม เพราะว่าการออกแบบเนี่ยนะคะ จะช่วยให้การทำงานเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอน มีการวางแผน ประหยัดเวลา ประหยัดทรัพยากร แล้วก็ลดความผิดพลาดของการทำงานด้วยค่ะ การออกแบบก็จะเป็นการสื่อสารเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจถึงแนวคิดอย่างชัดเจน มากกว่าการพูดอย่างเดียวนะคะ และการออกแบบนะคะก็สามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น การวาดภาพ การเขียนผังงาน หรือการเขียนแผนภาพ แล้วก็อีกหลายๆรูปแบบนะคะ แล้วก็การเลือกรูปแบบในการออกแบบเนี่ยนะคะ ต้องเลือกให้เหมาะสมกับจุดประสงค์ของงานที่เราจะทำค่ะ การบ้านค่ะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรม รหัส สองสองหนึ่ง เรื่องการออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้น โดยให้นักเรียนถ่ายภาพและส่งใบกิจกรรมนี้กลับมาให้ครูในแพลตฟอร์ม ระบุชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่งกลับมาภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สำหรับคาบนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องการออกแบบแนวทางในการแก้ปัญหา แล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ